ดอกกุหลาบจากใครนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ของแม่เหรอ
ยิ้มดีๆเร็วยิ้มให้แม่ด้วยยิ้มหวาน
โอ้โห
ยิ้มดีๆเร็วยิ้มให้แม่ด้วยยิ้มหวาน
โอ้โห จังเลยแต่ตามองฝั่งนู้นนะ ยังไงนี่
ดอกไม้ให้ยายแต่ตามองข้างบนนะจ๊ะ